อยากรู้เส้นทางการเมืองนะ
ครับผม
คุณหมอโอชิตเริ่มต้นมายังไงครับ
เริ่มต้นมาตอนแรกก็ต้องเรียนว่าเริ่มตั้งแต่ปีห้าสี่แต่ก่อนที่จะเข้าสู่โหมดเลือกตั้งการเมืองเนี่ยก็เป็นกุมารแพทย์มาก่อนแล้วก็ได้มีโอกาสลงพื้นที่ลงชุมชนได้เจอประชาชนมากขึ้นประชาชนบอกว่าคุณหมอคุณหมอ ไหนๆก็ไหนๆละลงสักหน่อยดีไหม
อ่า พี่น้องเชียร์เหรอฮะเชียร์ให้ลงผู้แทน
ก็เป็นประชาชนบอกว่าคุณหมอลองลงหน่อยก็เลยได้ถือโอกาสนั้นได้ลงการเมืองครับผม
อ่า อยากได้หมอเป็นผู้แทนบ้างอะไรเงี้ยพื้นเพหมอโอชิตก็เป็นคนชัยภูมิอยู่ด้วย
ใช่ครับใช่ครับ คนชัยภูมิเติบโตที่นี่เรียนจบการศึกษามัธยมศึกษาปีที่หกที่นี่ครับแล้วก็ไปเรียนแพทยศาสตร์ที่มสว
อ๋อ ครับ
นะครับแล้วก็กลับมาทำงานที่บ้านเกิดตัวเองครับ
ครับเป็นผู้แทนสมัยแรกปีห้าสี่ปัจจุบันก็เป็นผู้แทนรับใช้พี่น้องพื้นที่เขตหนึ่งชัยภูมิมาสมัยที่สามแล้ว
ครับผม ใช่ครับ สมัยที่สามแล้วครับแล้วก็ยังอยากดูแลต่อไปอีกหลายๆสมัยนะครับ
ครับอ่ะเป็นผู้แทนวันนี้เห็นปัญหามากมายทำงานมาพี่น้องนะอยาก
ครับผม ครับผม
พัฒนาแก้ปัญหาพื้นที่เขตหนึ่งชัยภูมิให้กับพี่น้องต่อในเรื่องอะไรบ้างครับ
ลำดับแรกนะครับในพื้นที่เขตหนึ่งอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิจังหวัดชัยภูมิเป็นจังหวัดเกษตรกรรม
ครับ
สำคัญที่สุดที่เราอยากจะทำให้เกิดให้ได้ในอนาคตก็คืออันที่หนึ่งก็คือมีระบบกระจายน้ำจากแม่น้ำชีเข้าสู่พื้นที่เกษตรอันที่สองก็คือในส่วนของการจราจรในเขตตัวเทศบาลเมืองชัยภูมิมีความหนาแน่นมากขึ้นเพราะว่าเมืองประชากรเพิ่มขึ้น
ครับ ใช่
เราก็อยากทำทางเลี่ยงเมืองหรือเรียกว่าบายพาสง่ายๆนะครับ
อ่าอ่า
ให้เกิดขึ้นได้ทำเรื่องนี้เสนอต่อท่านรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจไปเรียบร้อยแล้วพอเราขยายเมืองมีบายพาสเดินทางสะดวกเศรษฐกิจก็ต้องดีขึ้นในอนาคต
ใช่ใช่